กวดเลยพี่น้องเอ้ย อืม สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับรันวัฒนา Channel โอ้ยหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้องเอ้ย เป็นเดือนไปละ มันก็บ่ค่อยมีเวลาเห็นเนาะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ มามามาเฮามื้อนี้เฮามีก้อยขมพี่น้องโอ้ยจัดงามๆมื้อนี้ก้อยขมงามๆเลยแซ่บๆขอโทษขอให้ผู้ใดไปกินดิบมาเลยจ้าคิดฮอดกันกับเขามาเบิ่งรันวัฒนาได้หลายเลยจ้ามามามาพี่น้อง จัดเลยก้อยขมคำใหญ่ๆมาเดี๋ยวจัดให้ก่อนคำใหญ่ๆ ถ้ารันวัฒนานี่ต้อง คำใหญ่ๆมันบ่ มันค่อยแม่นเนาะพู้นน่ะเขายังควนหัวอยู่เลย คำแรกแห่งมันพี่น้องจัดก็เลยเอา อืม มีพริกมีกระเทียม ผักนี่พี่น้อง มีผักกาดเห็ด โหระพาแล้วก็กะหล่ำ หิวข้าวครับ ลมกะพัดวีวีแต่เช้าพี่น้องเอ้ย <coughs> คือจังปานหน้าหนาวโลด มามา จัดยามใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย <coughs> แข็งๆเลย บ่ได้ให้เป็นแบบเลือดหลายๆเนาะให้มันแข็งๆแซ่บ สะใจครับพี่น้องเอ้ย ทำยังไง อืม ขมอำลำบวกกับหิวข้าวกับข้าวบ้านๆเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยก้อยขมนี่กินแต่น้อยผักกาดหินวาซาบิเมืองไทยเฮานี่ล่ะคล้ายๆกันเลยลำกระเทียมกินบ่สุภาพก็ขอโทษเขาไว้นะด้วยเนาะอืมเมนูนี้บ่ได้กินประมาณเดือนหนึ่งเลยพี่น้องนี่ล่ะเพิ่งได้จัดนี่ล่ะ เอาแบบแซ่บๆขมๆ กวดเลยพี่น้องเอ้ย อืม เอาให้เบิด อืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรันวัฒนา Channel เลยเด้อจ้า วันนี้รันวัฒนาก็ขอตัวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อิ่มหลาย สวัสดีจ้า